กราบสวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้พบกับผมหลวงพงศักดิ์วันนี้ผมมีประเด็นที่จะมาดับฝันของเพื่อนๆที่เป็นชาวอีสานนะครับ ที่จะได้ใช้มอเตอร์เวย์บางปะอินนะครับ วันนี้จะได้ดับฝันลง เพราะว่ามันเป็นรุกป่าสงวนนะครับ ซึ่งรุกป่าสงวนในที่นี้ไม่ใช่ปารีณานะครับ เรื่องนี้ปารีณาไม่เกี่ยวนะครับ แต่มันก็เกี่ยวอยู่ดีเพราะปารีณารุกป่า วันนี้ผมจะมาเอาข่าวล่าสุดที่จะมาเล่าสู่คนฟังเรื่องสายมอเตอร์เวย์นี่ครับที่เป็นจุดชูหน้าชูตาของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่มีอะไรให้กับประเทศก็ต้องโดนยุบไป เพราะว่าโดนรุกป่านะครับ ที่มาจากสำนักงานข่าวนี้นะครับ จริงๆมันก็มีหลายช่องแหละครับ ดับฝันมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชจอรื้อใหม่สิบสัญญารุกป่าสงวน อันนี้ก็คือทางหลวงนะครับ ทางหลวง ทางหลวงพิเศษเมืองมอเตอร์เวย์โคราชบางปะอิน ปรากฏว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยมีการสร้างลุกล้ำเขตป่าสงวน ส่งผลให้การเปิดใช้ต้องล่าช้าออกไป จริงๆมันต้องเปิดปลายปี หกสาม หกสี่เนี่ยต้นปีนี้นะครับ เปิดเร็วๆนี้ แต่ต้องเลื่อนออกไป เพราะว่าสร้างถนนทับเขตป่าสงวน อืม คือมันจริงจังมากนะครับกับป่าสงวนเนี่ยสำหรับมอเตอร์เวย์สายบางปะอินโคราชแบ่งเป็นเงินทั้งหมดนะครับ ลงทุนไปแล้ว แปดหมื่นสี่พัน ล้าน แต่สร้างไปหมื่นล้านนะครับ สร้างไป เจ็ดหมื่น ล้าน เว้นเครดิตหกหมื่นล้าน หกหมื่นล้าน สร้างเสร็จกำลังจะเปิด มันเสือกไปสร้างทับป่าสงวนนะครับ ก็เลยทำให้ แปดหมื่น ล้านที่สร้างไปเนี่ย เรามีเงินเหลืออีก เราเราสร้างไป เจ็ดหมื่น แต่เรามีเงินเหลืออีก เรามีเงินเหลืออีก หนึ่งหมื่น ล้านบาททำไงครับ เอามาใช้ให้หมดสิครับ เพราะมันเป็นรุกป่าสงวน เออ คือผมละงง คืออันนี้เป็นทางหลวง คือมึงสร้างเสร็จแล้วมึงก็สร้างไปมันรุกป่า แล้วอีกหมื่นหนึ่งมึงก็ไปทำอย่างอื่น ไม่ใช่เอามารื้อ แต่คดีสสอีปารีณาเนี่ย แม่มึงสองสามเดือนเป็นปีแล้วเนี่ยมันยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย แต่ทางหลวงเป็นทางหลวงประชาชนที่มึงสร้างทับไปแล้ว มึงรีบที่จะสร้างใหม่ เพราะว่ามึงจะได้แดกภาษีหนึ่งหมื่นล้านที่มันเหลือไงครับ เออ คือมึงสร้างไปแล้วเจ็ดหมื่นล้านมาแล้วอีกหมื่นล้านเอามึงเอามาแปดหมื่นล้านไงมาแล้วอีกหนึ่งหมื่นล้านมึงรีบสร้างให้มันมึงจะรีบผ่านงบให้มันหมดมันหมดไวๆเนี่ยมันละงงพูดแล้วมันขึ้นครับ